สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะคะ อ่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกิดจากสาเหตุหลักๆดังนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือการกระทำของมนุษย์นะคะ เช่นการใช้รถยนต์ทำให้เกิดควันพิษและเกิดอากาศเสีย การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียนั่นเองนะคะ สองนะคะ เกิดจากการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการทำเกษตรกรรมนะคะ เช่น ฉีดพ่นสารเคมี ยาฆ่าแมลง และกำจัดศัตรูพืช ทำให้อากาศเนี่ยเป็นพิษนั่นเองนะคะ สามนะคะ เกิดจากการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็มีการปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลอง จึงทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียนั่นเอง อ่ะ อันนี้นะคะ ก็คือการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะ ก็จะทำให้อากาศเป็นพิษเนาะ เพราะว่าการที่เราฉีดไปเนี่ย สารเคมีเนี่ยมันก็จะพุ่งกระจายแล้วก็ ปะปนอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเนี่ยนะคะ ปล่อยลงในแม่น้ำนะคะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียนั่นเอง สี่นะคะ เกิดจากการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็จะทำให้เกิดแหล่งเสื่อมโทรมชุมชนแออัดนั่นเองนะคะ ห้านะคะ การกำจัดขยะที่ไม่ถูกวิธีทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองและเกิดความสกปรกนั่นเองนะคะหกนะคะ ก็คือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรมและจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะ ก็จะทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ส่งผลให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนนั่นเอง ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆนะคะ มีผลต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ ดังนั้นทุกคนนะคะจะต้องร่วมมือแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีนะคะ อ่ะ ข้างขวานี้ก็จะเป็นภาพการตั้งบ้านเรือนที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็จะทำให้เกิดแหล่งเสื่อมโทรมนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูปัญหาสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนกันบ้างนะคะ การเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นพายุถล่มน้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิ ภัยธรรมชาติ เหล่านี้นะคะเกิดจากภาวะโลกร้อน การที่อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากการปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรม และจากท่อไอเสียรถยนต์ขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศนะคะ ทำให้แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมาบนโลกได้มากขึ้นนะคะทำให้เกิดปัญหาตามมา เช่น บางพื้นที่กลายเป็นทะเลทราย สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไป บางพื้นที่อาจจะประสบปัญหาภัยธรรมชาตินะคะ เกิดโรคระบาดและที่สำคัญคือสภาพอากาศ ร้อนรุนแรงนั่นเอง เรามาดูผลของภาวะโลกร้อนต่อสุขภาพกันบ้างนะคะ ว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพเราอย่างไรนะคะ ภาวะโลกร้อนเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพดังนี้เลยนะคะ หนึ่งก็คือจำนวนยุงเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากไข่ยุงลายเนี่ยกลายเป็นตัวยุงเร็วขึ้น ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคที่มียุงเป็นพาหะนำโรคมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นโรคไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย โรคชิคุนกุนยา สองนะคะ มีการแพร่ระบาดของโรคที่เกี่ยวกับน้ำอย่าง รวดเร็ว เช่น อหิวาตกโรคนะคะ โรคอุจจาระร่วงนะคะ สาม โรคระบาดทางเดินอาหาร เช่น ท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะคะ เนื่องจากอาหารบูดเสียได้ง่ายเนาะ สี่นะคะ เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดแคลนอาหารและสิ่งจำเป็นในชีวิต ทำให้ดำรงชีวิตเนี่ยอยู่ยากลำบากนะคะ เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ ห้า อากาศร้อนรุนแรง ทำให้รู้สึกไม่สบายนะคะ อารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย หกนะคะ ทำให้ฤดูร้อนยาวนานขึ้น ฤดูฝนและฤดูหนาวสั้นลง แล้วก็ทำให้เกิดภัยแล้งนั่นเอง เรามาดูการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนกันบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพแล้วก็ประหยัดไฟนะคะ สองนะคะ ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เช่น ปิดไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้นะคะ เปิดหน้าต่างบ้านให้โล่งเพื่อให้อากาศถ่ายเท แทนการเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศ สาม ใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่า เช่น ใช้น้ำสุดท้ายจากการซักผ้ารดน้ำต้นไม้หรือล้างรถนะคะ สี่นะคะ ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อย่างประหยัด เช่น ถีบรถจักรยานหรือเดินไปโรงเรียนในระยะใกล้ๆ ใช้บริการรถโดยสารประจำทาง อย่างในภาพก็คือการเดินทางไปโรงเรียนก็จะช่วย ลดการใช้น้ำมันได้นะคะ หากว่าบ้านเราอยู่ไม่ไกลโรงเรียนเนาะ ห้านะคะ ก็คือคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพราะสิ่งของที่ใช้แล้วบางชนิดอาจนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นพวกขวดน้ำ ถุงพลาสติกนะคะ หกนะคะ ไม่ใช้โฟมและถุงพลาสติกใส่อาหารหรือสิ่งของ ควรเปลี่ยนมาใช้ใบตองใบบัวและถุงผ้าหรือวัสดุจากธรรมชาติแทน เจ็ดนะคะ เราจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ในบ้านหรือที่สาธารณะนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยจะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ จะเพิ่มออกซิเจนให้กับชั้นบรรยากาศ แล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะและเอื้อต่อสุขภาพนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านให้ถูกสุขลักษณะนะคะ บ้านเนี่ยเป็นสถานที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ อยู่อาศัยใช่ไหมคะ การอยู่ในบ้านที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะส่งผลให้ทุกคนในบ้านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและใช้ชีวิตในบ้านอย่างมีความสุข การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่บ้านนะคะ ก็จะสามารถปฏิบัติได้ดังนี้เลย หนึ่งนะคะ ก็คือดูแลรักษาบ้านและบริเวณรอบๆบ้านให้สะอาดเรียบร้อย ไม่สกปรก เช่น กวาดขยะและเศษใบไม้ทุกวัน ตัดหญ้าที่ขึ้นรกสูงนะคะ ให้โล่งเตียน จัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบนะคะ สองนะคะ มีอุปกรณ์กำจัดขยะ ได้แก่พวกไม้กวาด และถุงใส่ขยะไว้ภายในบ้านนะคะ เพื่อที่จะคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง และทิ้งขยะลงในที่รองรับอย่างถูกวิธี อ่ะ เรามาดูการทิ้งขยะอย่างถูกวิธีทิ้งยังไงนะคะ อ่า ขยะเปียกนะคะ ได้แก่พวกเศษอาหาร เศษผัก ให้แยกใส่ถุงต่างหากนะคะ ปิดปากถุงให้แน่น แล้วนำไปทิ้งในถังขยะเปียกสีเขียวนี้นะคะ ขยะแห้งนะคะ ก็ได้แก่พวกเศษกระดาษ เศษโลหะ แก้ว พลาสติกนะคะ ถ้าเห็นว่านำกลับมาใช้ อีกไม่ได้นะคะ ให้รวบรวมใส่ถุง ปิดปากถุง แล้วก็นำไปทิ้งในถังขยะสีเหลืองนะคะ ถังขยะสีเหลืองก็จะเป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ ถ้าไม่มีที่รองรับขยะต้องกำจัดขยะโดยการฝังหรือถ้าเป็นขยะเปียกอาจนำไปหมักทำปุ๋ยได้นะคะ ไม่ควรกำจัดขยะด้วยวิธีการเผานะคะ เพราะจะทำให้อากาศเป็นพิษนะคะ ถังขยะของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ สีเขียวก็คือขยะเปียก สีเหลืองขยะรีไซเคิล สีน้ำเงินขยะทั่วไปนะคะ ที่ไม่สามารถใช้แล้วได้นะคะ อย่างสีน้ำเงินเนี่ยก็จะได้แก่พวกถุงพลาสติกนะคะ กล่องโฟมนะคะ ที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เราก็จะทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นถังขยะสีแดงนะคะ ถังขยะสีแดงเนี่ยเป็นถังขยะ เอาไว้ทิ้งของอันตรายนะคะ อย่างเช่นพวกขยะติดเชื้อ พวกสารเคมีนะคะอ่ะขยะติดเชื้อได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่พวกเข็มฉีดยานะคะ อ่ะส่วนขยะเคมีนะคะ ก็จะเป็นพวกหลอดไฟ ถ่านไฟฉายอย่างนี้นะคะ เป็นขยะที่เป็นอันตรายนะคะ เราจะต้องทิ้งลงในถังขยะสีแดงนะคะ สามนะคะ ก็คือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือเป็นขยะน้อยที่สุดและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่นใช้ใบตองห่อของและใส่ถุงผ้าใส่ของแทนการใช้ถุงพลาสติก อย่างเราจะไปตลาดใช่ไหมคะอ่าตลาดเราก็ควรที่จะมีถุงผ้าหรือตะกร้าไปเพื่อที่จะใส่ของนะคะ เปลี่ยนจากใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตะกร้าไปนะคะ สี่นะคะ ไม่ปล่อยน้ำเสียแล้วก็สิ่งสกปรกจากบ้านลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ อ่าอันนี้ในภาพก็จะเป็นถุงผ้าน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ใช้ใส่ของใส่พวกผักนะคะ เวลาเราไปตลาดนะคะ เวลาถ้าเราใช้ถุงผ้าก็จะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะลงนะคะ โลกเราก็จะได้ไม่ร้อนนะคะ ขยะก็จะได้ไม่ล้นเมืองนะคะ ห้านะคะ บริเวณบ้านนะคะ ควรที่จะมีรั้วบ้าน ถ้าเป็นบ้านใต้ถุนสูงนะคะ ใต้ถุนบ้านเนี่ยต้องแห้งและสะอาด ไม่เฉอะแฉะ ไม่มีน้ำขัง แล้วก็ไม่อับชื้นด้วยนะคะหกนะคะ รอบๆบริเวณบ้านควรที่จะปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่น แล้วก็ตัด แต่งกิ่งไม้ให้ ไม่รกนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการ จัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านกันบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ ภายในบ้านเนี่ยควรมีการแบ่งแยกห้องออกเป็นสัดส่วน ได้แก่ห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำนะคะสองนะคะ ก็คือทำความสะอาดบ้านโดยการกวาดถูบ้านให้สะอาดนะคะ ทุกวัน จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นภาพที่มี การจัด อย่างเป็นระเบียบทำให้บ้านเนี่ยมีสุขลักษณะที่ดี สี่นะคะก็คือเปิดประตูหน้าต่างในช่วงเวลากลางวันเพื่อให้มี การระบายถ่ายเทอากาศและให้แสงแดดส่องเข้าถึงภายในบ้านนั่นเองนะคะห้านะคะเครื่องนอนเช่นผ้าห่มที่นอนหมอนต้องนำไปตากแดดเสมอส่วนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนมุ้งควรซัก ให้สะอาดและตากให้แห้งเป็นประจำนะคะ หกนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำอยู่เสมอนะคะ เจ็ดนะคะห้องครัวจะต้องดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมออุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวหรือภาชนะต่างๆเมื่อใช้เสร็จแล้วจะต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วจัดเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะก็จะช่วยให้บ้านเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนั่นเอง การจัดและดูแลบ้านให้ถูกสุขลักษณะก็จะทำให้บ้านเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีน่าอยู่น่าอาศัยสมาชิกในบ้านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะนักเรียน สิ่งแวดล้อมนะคะก็มีผลกับสุขภาพนักเรียนนะคะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีสุขภาพเราก็จะไม่ดีตามด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจของเราเนาะพอเราเห็นบ้านรกเราก็จะรู้สึกยังไงไม่ชอบใช่ไหมคะหงุดหงิดใช่ไหมคะอารมณ์ไม่ดีแต่พอเราเห็นบ้านที่สะอาดเรียบร้อยเราก็จะรู้สึกแบบมีความสุขแฮปปี้ใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะครูก็ มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลากันด้วยคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของโลกเราถึงจุดไหนแล้ว อุณหภูมิโดยเฉลี่ยบนพื้นโลกเพิ่มสูงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลก และหิมะที่ปกคลุมผิวโลกกำลังละลายในอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป แล้วโลกของเราจะเป็นอย่างไร และพฤติกรรมไหนของมนุษย์ที่เป็นตัวการของสาเหตุนี้ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย การบริโภคที่มากจนเกินความพอดี โดยไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การตัดไม้ทำลายป่า รวมถึงการเผาป่า การเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์ และมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติที่ทวีความรุนแรงขึ้น ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราจะต้องช่วยกันรักโลก หยุดภาวะโลกร้อนด้วยวิธีง่ายๆ เช่น สร้างนิสัยการคัดแยกขยะ ซึ่งสามารถลดจำนวนขยะที่ต้องนำมากำจัดทิ้งได้อย่างมากมาย การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้ การเลือกใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเพียงถุงเดียวใช้เวลาในการย่อยสลายถึงหลายร้อยปี และถ้ากำจัดไม่ถูกวิธีจะทำให้เกิดมลพิษได้ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ป้ายฉลากเขียว หรือฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ช่วยกันปลูกต้นไม้ทั้งในบ้านและชุมชน ต้นไม้จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยฟอกอากาศ นอกจากนี้ร่มเงาของต้นไม้ยังช่วยลดความร้อนได้ ใช้น้ำอย่างประหยัด เช่นการปิดน้ำให้สนิททุกครั้งที่ใช้งาน และไม่ปล่อยน้ำไหลทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ การเดินทางโดยใช้รถสาธารณะ การเดิน การขี่จักรยานในระยะทางที่ใกล้ จะช่วยลดการใช้พลังงาน และเป็นอีกทางหนึ่งที่ลดมลพิษได้ การถอดปลั๊กไฟทุกครั้งที่เลิกใช้ รวมถึงการเปิดใช้ไฟเฉพาะดวงที่จำเป็น จะช่วยประหยัดไฟ การเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด แอล อี ดี จะได้ไฟที่สว่างขึ้น และประหยัดไฟกว่าหลอดปกติ ควรช่วยกันสนับสนุนสินค้า และผลิตผลทางการเกษตรในพื้นที่ เพื่อช่วยเกษตรกรให้มีรายได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ทว่าเพียงเท่านี้ยังไม่พอ เราต้องการกระจายข่าวนี้ออกไป แล้วร่วมมือแก้ไขปัญหาไปพร้อมกัน